พี่น้อง ผู้นั้นมันต้องว่ามันเห็ดแน่น่ะพี่น้อง กำลังสิย่างลงนี่ อุ้ย เห็ดตับเต่าอีหลี ต้นทางยังกำลัง เขาเจ้าคือบ่เบิ่ง โอ้ พี่น้อง ตั้งโคโคอยู่ อุ้ย แบบงาม โอ้ย แบบสวย พี่น้อง เจ้าคืออันขนาดที่หน้าทางเขาเจ้าว่าตัวของหน้า เป็นของผู้ดำเนินช่องยังว่าที่พี่น้องจ๋า มาคักเนาะ เฮ้ย ดอกนึง อู้ย พุ่นอยู่พุ่น อู้ย พุ่น พุ่น พุ่นงาม พุ่นอยู่พุ่น ไปข้างล่างพุ่นก่อน อู้ย พี่น้อง สองดอก บักงาม พุ่น พุ่น อีกดอกหนึ่งเข้าไปข้างในพุ่นเด้อ อุ้ย นี่ อยู่นี่แสนสี่ดอกเลยพี่น้อง แต่ว่าคือบ่ทันเห็นอีก อุ้ย อย่าบอกว่าข้างนอก บักดอกใหญ่นั่นนี่ อุ้ย พี่น้อง อุ้ย นี่ แปลว่ามีคนมาเบิ่ง ปาด โอ้ ดอกนี้ดอกใหญ่ ปาด อุ้ย บานซ้ำ เอาก่อนนะพี่น้อง เอาดอกงามๆ ก่อน โอ้ย อุ้ย ดอกพอดีแกงเนี่ยแบบนี้ อันนี้ด้วย นี่ พี่ มาเอาดอกพี่บานพี่น้อง อุ้ย บักใหญ่หนึ่ง เบิ่งขา อุ้ย โอ้ย ผู้ดำเนินช่องว่าสิมาตะวานนี่ เบิ่ง เบิ่ง อี โอ้ย นะ โอ้ย วานไปทางอื่น อ่ะ นี่ นี่ กระต่ากับความมันนี่ หุ่นยังดอก ข้างในอีกดอกหนึ่งงามๆ ค่ะพี่น้องนั่น นี่สุดสวย อุ้ย พุ่นอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย ตูดปูดดอกหนึ่ง สวยเลยพี่น้อง พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง นั่นๆๆ ไป เข้าไป สวยเลย อยู่บนทางนี่พี่น้อง เพิ่นบ่เบิ่งเลยตุ๊นี่ เห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้มนี่คือดอกบ่ใหญ่เนาะ บาดนี้เห็นดอกเดียว เดี๋ยวมาอีกค่ะพี่น้อง คันดอกใหญ่นี่ โอ้ พุ้น พุ้น ดอกน้อย ดอกน้อย นั่นพี่น้อง นั่นดอกน้อย ดอกนึงน่ะ นี่ครับ ตับเต่าครับ นี่ดอกนึง ดอกนึง เฮ้ย หม่องนี้เห็น บ่เห็นหลายพี่น้อง ย่างพ้อดอกเดียวนี่ โอ้ ดอกใหญ่งามอยู่จ้า ฟ้ากะฮ้อง เสียวกะเสียว โอ้ย ฟ้ากะฮ้องพี่น้อง นี่ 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 ดอกหนึ่ง โอ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ มาฮอดบ้าน หนีฝนค่ะพี่น้อง โอ้ เป็นตาย้านแฮง ฟ้าแล่นกับพ่อแล่น เอามาสรุปกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เห็ดตับเต่าของเรา ม่วนบานๆ ก็บ่เอาค่ะพี่น้อง เลือกเอาแต่ที่แบบ นี่ละ ตาน้อย เต็มกะตาค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝนลงมันสิบ่ได้ยินคำเว้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปหน้าไปไสกันอีก เฮามารับชมนำกันค่ะพี่น้องค่ะ หมานคือเก่าค่ะ เพิ่นหมานเห็ดปวก เฮาหมานเห็ดตับเต่าเนาะพี่น้องเนาะ จ้า